ขอบคุณกันแล้วกันครับทุกๆพื้นที่ติดตามรับฟัง FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์ครับอยู่กับบ่าวสะออนครับรายการเพลงรักสองฝั่งโขงดำเนินรายการโดยดีเจบ่าวสะออนกันแล้วกันครับมักเพลงใดจึงชอบเพลงใดมือหน้าเด้อมือรุ่นจะจริงกลางมาให้แรงแรงใจบ่าวสะออนได้ 0908564480 นำบทธรรมนำสาระความรู้ความบันเทิงจากฟ้าสู่บ้านสุกุลวิทยุประกันศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาจังหวัดหนองคายครับออกอากาศจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตหนองคายเนาะมื้อนี้บ่าวสะออนเด้อมาสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วขอบคุณแฟนรายการขอบคุณแฟนเพลงทุกหมองทุกบอนทุกหมองทุกแจกกันแล้วกันครับที่ให้โอกาสกับบ่าวสะออนได้มาบอกสู่พี่สู่น้องฟังกันแล้วกันครับมื้อนี้เสียพระจากพี่จากน้องไปละเด้อขอบคุณพลังเงียบน้ำแน่ขอบคุณบ่ว่าจะเป็นพลังงานไม้หลังไม้กันแล้วกันเนาะทุกพื้นที่ติดตามรับฟัง FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์กันแล้วกันครับขอบคุณสำหรับไร่เสียงตะวันเด้อแนะนำกันเข้ามาครับเสียงควรจากน้ำค้างน้ำแน่กันแล้วกันเนาะเหนื่อยจังอยากฟังเสียงเด้อละกะไร่เสียงตะวันคือเก่าเหมือนเดิมกับไร่แฟนคนไร่แฟนเนาะละกะไม่เคยไม่คิดถึงดาวมีไว้เบิ่งย่ำใดสิได้กอดเนาะพอรักถึงจะลาจากครับละกะปากคอใหญ่น้ำตาบักนาใหญ่น้ำแน่กันแล้วกันครับฟังเสียงเริ่มทำเสียงใจเด้อชายอิสระครับขึ้นรับฟ้าละกะน้องออกเมาอายออกรถน้ำแหน่กันแล้วกันเนาะบอกหักพันดีเจเด้อขอยืนเคียงข้างวันเกิดกับวันเจ็บครับแล้วก็เอาเฮ็ดหยังเฮ็ดใจแอบคอยครับแล้วก็ผลงานเพลงหลายๆผลงานเพลงกันแล้วกันครับที่แนะนำกันเข้ามาบ่าวสะออนขอบคุณแฟนรายการแฟนเพลงทุกหมองทุกบอลมื้อนี้บ่าวสะออนราจากพี่จะน้องไปแล้วเด้อขอบคุณทุกๆพื้นที่ติดตามรับฟังครับผลงานเพลงนี้ครับฝากลงในเด้อฝากลงสาวแอนสุดสวยและก็น้องนุชสุดสวยเด้อผลงานเพลงที่มีชื่อว่าฝากคำถามไว้กับดาวครับฝากลงสาวสุปตาบุญยืนฝากลงสาวนุชกันแล้วกันเนาะมื้อนี้บ่าวสะออนเอาราจากพี่จากน้องไปแล้วเด้
อยากจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม
อ
อยู่ยังไงเมื่อต้องผิดหวัง หลบตรงไหนเมื่อทุกเส้นทางมีแต่ความปวดร้าว
ขอบคุณกันแล้วกันครับทุกๆพื้นที่ติดตามรับฟังกับบ่าวสะออนมื้อนี้บ่าวสะออนเสียราจากพี่จารนองไปละเด้อฝากผลงานเพลงนี้ไว้กันแล้วกันครับฝากคำถามไว้กับดาวครับฝากรุ่งน้องนุชเด้อสาวสุภตาสุดสวยสาวแอนสวยๆน้ำแดงกันแล้วกันครับกับผลงานเพลงนี้ฝากคำถามไว้กับดาวครับราชนกศิโรพันธ์มือบ่าวสะออนไปซะแล้วขอบคุณทุกๆพื้นที่ติดตามรับฟังกันแล้วกันครับขอบคุณผู้บริหารใจดีทาง
ดาวยังสวย ยังส่องแสงประดับฟ้า แต่คืน
FM
ใจดวงลา
89.50 เมกะเฮิรตซ์บ่าวสะออนไปซะแล้วสวัสดีครับ
กลับ มืดมน จะเอาความเข้มแข็งมาจากไหน มาใช้ในการอดทนเมื่อบางคน เขามาทิ้งไป หากไม่รักไม่ทุ่มเท คงไม่เสียใจอย่างนี้ เกลียดความจริงทุกนาที ที่ชีวิตไม่เลือกใคร ไปจากคืนนี้ก็อีกเช้า อีกเช้าที่ไร้ความหมายถูกขังไว้ ในโลกที่ว่างเปล่า อยากจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม อยู่ยังไงเมื่อต้องผิดหวัง หลบตรงไหนเมื่อทุกเส้นทางมีแต่ความปวดร้าวดาวนั้นเป็นเหมือนฉันบ้างไหม เจ็บแค่ไหนก็ไม่ลืมเขาช่วยตอบคำถามฉันได้ไหมดาวฉันต้องทำยังไง หนักแค่ไหนใจก็รู้ ที่แบกรักไปอย่างนี้ ทำไมใจ ไร้ศักดิ์ศรี ยังคิดถึงคนใจร้ายได้แต่ฝากคำถามไว้กับดาว จากนี้จะเป็นอย่างไรเหนื่อยเกินไป อยากลืมทุกเรื่องราว อยากจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม อยู่ยังไงเมื่อต้องผิดหวัง หลบตรงไหนเมื่อทุกเส้นทางมีแต่ความปวดร้าวดาวนั้นเป็นเหมือนฉันบ้างไหม เจ็บแค่ไหนก็ไม่ลืมเขาช่วยตอบคำถามฉันได้ไหมดาวฉันต้องทำยังไง อยากจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม อยู่ยังไงเมื่อต้องผิดหวัง หลบตรงไหนเมื่อทุกเส้นทางมีแต่ความปวดร้าวดาวนั้นเป็นเหมือนฉันบ้างไหม เจ็บแค่ไหนก็ไม่ลืมเขาช่วยตอบคำถามฉันได้ไหมดาวฉันต้องทำยังไง